อ่าวันนี้นักเรียนทุกคนวันนี้ครูจะมาแจกคะแนนสอบนะ ไป เฮ้ยเฮ้ย ต่อไปคะแนนของพวกเธอสามคน อ่าหลังจากที่ทุกคนได้คะแนนสอบกันไปแล้วรู้อยู่เนาะว่าใครได้คะแนนเยอะคะแนนน้อย และจากนี้ครูขอตบมือให้กับท็อปห้องของเรานายกฤษฎีครับ ตบมือ ตบดิ เก่งมากข้างหลังตั้งใจฟังหน่อย และตอนนี้นะครับก็ถึงเทอมสองแล้วนะครับใครที่รู้ตัวว่าผลการเรียนไม่ดีหรือว่ามีการเสี่ยงที่จะไม่มีที่เรียนต่อนะครับให้มาพบครูหลังจากนี้ด้วยนะครับ อ่าวันนี้ที่ครูเรียกเธอมาเพราะว่าเธอคะแนนไม่ดีแล้วครูอยากถามเธอว่าในเรื่องแผนการเรียนชีวิตของเธอเนี่ยเธอวางแผนไปถึงไหนแล้ว
มันก็อยู่ในหัวหนูนี่แหละค่ะ
อาจารย์ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ชีวิตหนู
ติดอยู่แล้วล่ะค่ะ
มึงมาดู ไอ้เชี่ยมึงเห็นปะไอ้คนเนี้ยแม่งแบบ
อะไรอ่ะ
เหี้ยมากมึงดูนิสัยมันทำ
อืม
มึงมึงแล้วมันบอกว่าอะไรรู้ปะมันอะเข้าไปในห้องน้ำใช่ปะแล้วมันไปดูดพอร์ตไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ก็ไม่ต่างจากเรานะ
เออ
เธอไปพูดอย่างนั้นทำไมอ่ะ
มึงแต่ไม่ ค่ะของพวกเรามันกลิ่นสตรอเบอรี่
ว่าไม่ อีดอกนี้ไม่ได้นิสัย
ทำไมอะ ไม่เลิศหรอ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่หล่อนะมึง
ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยคนนี้คนนี้เลิศ
เฮ้ยมึงเป็นไรอะ
มึง เรื่องมหาลัยเราจะเอาไงดีวะ
โอ๊ยมึงจะไปเครียดอะไรเยอะแยะเรื่องมหาลัยมันก็เบเบปะ
อืมหรอ
ทำไมอะ มึงเป็นไรเนี่ย
ที่บ้านกูทักมา
ทำไมล่ะ
เอาไปดู ตายละ
ขนาดนี้เลยเหรอวะ
อืม
แม่ง
เอาไงดีวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
หรือเราจะลองจริงจังไหม
โอ้ยมึง กูไม่ชอบอ่ะกูอยากอยู่เฉยๆอ่ะ เข้าเอกชนได้ปะล่ะถามแม่มึงดิ
จะบ้าเหรอ
น่าเบื่อ
มีทางเลือกอะไรล่ะ
นั่นดิ
มึงจำเรื่องที่ครูพูดเมื่อเช้าได้ปะ
อืมทำไมอ่ะ
เรื่องมหาลัยแล้วเราจะติดเหรอวะ
เว้ยมึงจะไปเครียดอะไรติดอยู่แล้วจ้ะ
จริงที่สุด
ระดับพวกเรา
โคตรมันหน้าเลย
ทำไมเราก็เก่งนะมึง
มึงดูพฤติกรรมที่เราทำด้วยค่ะ
โอ้ย
ไม่ได้แย่นะ
แหมหรือเราลองไปบนไหม
เออว่ะ บนว่ะ
ที่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
หนูหนูหนูสนใจไหมป้ามีที่แนะนำ
ใครวะมึง
อะไรของป้า
เอาก็ป้าได้ยินพวกหนูคุยกันเมื่อกี้ไง เนี่ยสนใจไหมลูกป้า
ที่อะไรป่ะ
เอาลูกป้าเพิ่งติดเมื่อวานเลย เนี่ย
เชื่อได้เหรอป่ะ
โอ้ยนิติมหิดลจะไม่ติดได้ไง จะไม่สนใจเหรอ
ที่ตีคือโรงเรียน
แต่
โอ้ยป้ามันจะมีที่ไหนป้า
โอ้ย
บ้า
ถ้าหนูไม่เชื่อป้านะลองเก็บไปคิดดูก่อน เนี่ย ถ้าสนใจมาหาป้าได้นะ
ไร้สาระว่ะไปเถอะพวกเราอ่ะไปเถอะ
ก็ได้ดิ เฮ้ยเพื่อน มึงว่าป้ามาเชื่อถือได้ปะ
โอ้ยมึงป้าน่าจะเชื่อได้ดูสภาพดิไม่น่าเชื่อสักอย่าง
แต่ก็ไม่ลองก็ไม่รู้ปะ
ที่จริงมันก็น่าลองนั่นแหละ
จริงมึงว่าไง
หรออืมต้องว่าไงว่างั้นแหละ เอาดิ
เนาะเนาะเนาะ
มันก็หาป้าเหอะ เฮ้ยมึงเรื่องเมื่อวานที่เราพูดอะไอ้ อะไรนะไอ้แม่บ้านอะมึงจำได้ปะ
ทำไม
ต้องไปบ่นอะ จำได้ปะ
เออ
เราไปหาแม่บ้านกันปะ
ได้นะอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อะไม่รู้แหละเออเออ
เดินไปก่อนนะ
ไหนวะ
นั่นปะ
เฮ้ยเออว่ะ
ไปไหม
ไปหาไหมไปเถอะ
ป้าป้าจำพวกหนูได้ปะ
เอาจำได้
อืมเรื่องเมื่อวานอะป้าพวกหนูก็เปลี่ยนใจละสนใจอะป้าช่วยพาพวกหนูไปหน่อยได้ปะ
เออ โอ้ยได้สิลูกทำไมจะไม่ได้
เดินเลยล่ะ
มาเดี๋ยวป้าพาไปไปโอเค
งั้นก็
คุยอะไรกันเหรอจ๊ะ
อ๋อไม่ไม่มีอะไรค่ะ
อ๋อ งั้นไปกันต่อเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย ฝากใครครับ รอสักครู่ มากันแค่นี้เหรอ งั้นทุกคนไม่เกี่ยวใช่ไหม
อ่างั้นเด็กๆป้ากลับก่อนนะ บัญชีเดิมนะ
ไม่กันเนี่ย
โอเค ตอนนี้ข้างในยังมีแขก เดี๋ยวผมจะเล่ากฎอะไรให้ฟังที่ต้องปฏิบัตินะ หนึ่งห้ามถ่ายรูปเด็ดขาดสองห้ามเผยแพร่ข้อมูลที่อยู่ข้างในไม่ว่าคุณจะรู้อะไรก็ตามห้ามเล่า และสามคุณห้ามสื่อสารกับแม่หมอโดยตรง โดยให้ผมเป็นสื่อกลางเท่านั้นโอเคครับ สักครู่
ศักดิ์สิทธิ์จริงปะ
โอเคครับ แขกมาเชิญครับ เชิญวางกระเป๋าซ้ายขวาตามใจชอบ รับช่วงต่อ เดี๋ยวผมจะให้คนนี้ดูแลแทนผมนะครับ
คือวันนี้พวกหนูมีปัญหาค่ะ ก็คือพวกหนูอยากสอบติดมาก มีอะไรพอจะช่วยได้ไหมคะ
มันมีวิธีอยู่ แต่มันต้องใช้ของ
วิทยาเหรอคะ
เส้นผม
เส้นผมของใครเหรอคะ
ของคนที่เอ็งอยากจะเป็น
มันมีอยู่คนหนึ่งป้าในห้องเราอะที่เก่งๆอะ อ๋อไอคนนั้นปะ ใช่ใช่ใช่ งั้นเดี๋ยวพวกหนูมาใหม่นะคะ วันนี้หนูขอลาค่ะ เฮ้ยมึงไอ้เรื่องเมื่อวานที่แม่หมอบอกอะที่ต้องเอาเส้นผมคนเก่งอะ มึงเห็นบ้างปะไอ้ฟ้าอะมันต้องไปไหน มันท็อปห้องเลย ใช่ไหม ไม่ด้วย
วันนี้
สวัสดี
วันนี้เธอแต่งหน้าสวยมากเลยอ่ะ
จริง
จริงเหรอ
ผมก็สวยอะ
ขอบคุณนะ
หน้ามาน่ารักจัง
แต่ว่าตรงนี้มันยุ่งนิดนึงอ่ะแกผู้หญิงให้ได้ปะ อ๋อได้ได้ไง
เรียนอะไรวะ
สวยอ่ะ เคมีอ่ะ
อุ้ยอะ
โหย โคตรเก่งอ่ะ
จริงทำได้ไง
จริง
เราก็แบบว่าทบทวนบทเรียนตลอดอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเธอเจ็บไหมอ่ะ
อ๋อไม่
เมื่อกี้เขาเผลอทำแรงไปอ่ะ
งั้นพวกเราไปก่อนนะ โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย คือวันนี้หนูมีของมาให้แล้วนะคะ
ระหว่างทำพิธีห้ามลืมตาเด็ดขาด เดี๋ยวของจะเข้าตัว
วานโม เตโชกังกวมเกตคาเย
อัคคมเหสี
กูสิพาของผีเผ่าพันธุ์มานหายกูสิหมายพันสู่
เทวีวา อัคคมเหสี เทวีวาราชวา
สาพญาสัวนี้แล
ทิวาอัคคมเหสีเทวีวาราชวาทิวา
้ ว
อัคคมเหสีเทวีวาราชวา
ลืมตา
ตั้งใจทำข้อสอบนะ วันนี้นะคะจะมาประกาศคะแนนกลางภาคนะคะกฤษฎีได้ ยี่สิบแปด คะแนน ฟ้าระวีได้ ยี่สิบห้า คะแนน เอมิกาได้ ยี่สิบเก้า คะแนน และลันรอนได้ ยี่สิบเก้า คะแนนค่ะ แล้วก็อนิสาได้ ยี่สิบเก้า คะแนน ตบมือให้สำหรับคนได้ ยี่สิบเก้า คะแนนค่ะ แล้วก็คะแนนอื่นๆเข้าไปได้ค่ะ เข้าไปได้ค่ะ ห้ามนำปากกาแดงเข้านะคะ เอาวางไว้โต๊ะค่ะ เริ่มทำข้อสอบได้ค่ะ
เฮ้ยมึงประกาศผลแล้วอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
มึง
มึงประกาศผลแล้วไปดูเร็วไปดูเร็ว
เฮ้ยจริงปะ
เดี๋ยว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 
โอ้ยมึงกูไม่กล้ากดอ่ะ
นี่รอโหลดแป๊บ
ไม่ติด
โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
<laughs>